สุขภาพดีต้องผลิตเอง สวัสดีครับทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักครับ เราจะมาให้ปุ๋ยหมักพืชสดมะนาวกันนะ นี่แดดร่มลมตกแล้วใกล้ๆจะค่ำแล้วมันว่างช่วงนี้พอดี เราไปดูกันนะ ตั้งกล้องหน่อยนะ ช่วงนี้ฝนอาจจะหมดก็ได้ ไม่ได้ตกมาสองวันแล้ว ควรจะให้ปุ๋ยแล้วเดี๋ยวเราถ้าใบเขา แก่ๆเดี๋ยวเราจะให้ปุ๋ยอีกตัวหนึ่งนะ ให้ปุ๋ยไอ้นี่ปุ๋ยเร่งดอก ตอนนี้เราก็ใช้ปุ๋ยหมักพืชสดไปก่อนไปก่อนนะ คือเราอาจจะเอาดินออกสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ปุ๋ยเขา เอาหน้าดินออกสักนิดนึงเอาไปไว้ปลูกผักอะไรก็ได้นะ มองเห็นไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอโทษนะขอดูหน่อยนะว่าเห็นไหมเอ่ย น่าจะพอเห็นนะ เสียงเป็นไงบ้างไม่รู้นะเสียงน่าจะโอเคนะเพื่อนๆนะตั้งแต่ใส่ไมค์มา เพราะว่า เสียงไม่ดีเพื่อนๆก็จะหนีหมดพูดอะไรไม่รู้เรื่องไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเอาดินเก่าออกหน่อยนะแล้วเรา เอาดินนี้ไปนั่นอู้มดเยอะด้วยนะเนี่ย ฝนมันตกมันก็ได้รดน้ำเลย ดินก็เริ่มจะแห้งละมดจะเยอะด้วยมดเหม็นนะมดเหม็น เอาหน้าดินออกสักหน่อยนะเพื่อว่า เราจะได้ใส่ปุ๋ยลงไปได้ ไม่รู้ว่าจะเป็นไงบ้างเนาะ ปีที่แล้วออกลูกเยอะมากเลย ปีนี้โอ้โหมดมดหนอมด ถ้าเราไม่เอาออกมันจะล้นโอ้โหมดเยอะมากๆเลยมด เขาเห็นดินนิ่งๆอ่ะเขาจะมาชอบทำรัง รู้จะมีผลกับต้นไม้เราหรือเปล่านะเนี่ย โอเคนะเดี๋ยวไม่เป็นไรให้เลย แล้วเดี๋ยวลดด้วยน้ำปลาหมักนะเพื่อนๆ เท่ากับว่าสองเด้งเลย เดี๋ยว ใกล้ค่ำแล้วยิ่งต้องรีบ ว่างช่วงนี้พอดีเลย ไม่ได้ทำคลิปมาสักสองสามวันแล้วเพื่อนๆคิดถึงอยู่นะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไม่คิดถึงแต่มันไม่ว่างจริงๆโรยไปเลยปุ๋ยหมักพืชสดเราทำเองนะ มองเห็นไหมครับเพื่อนๆ อยากให้เขางามๆโตไวๆเราก็ต้อง ให้ปุ๋ยดูแลเขาตลอดนะ เผื่อว่าปีนี้จะได้ลูกเยอะกว่าปีที่แล้ว เยอะจริงๆเลยมด เสร็จแล้วเราก็ราดด้วยน้ำปลาหมัก ต่อนะเพื่อนๆ ให้ปุ๋ยหมักพืชสดแล้วก็ราดด้วยน้ำปลาหมักนะเพื่อนๆ ราดให้เปียกๆเลยวันเว้นวันก็ได้นะนี่ไม่ได้รดมาหลายวันแล้วเพราะว่า ฝนมันตกแต่ไม่ได้ตกมาก็สองวันแล้ววันนี้เราต้องให้ปุ๋ยแล้วก็รดด้วยน้ำปลาหมัก แล้วก็เราก็คอยดูเขา ว่าเขาจะเจริญเติบโตแค่ไหน ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม กดติดตามคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักนะมะนาวทูนเกล้านะ ไร้เมล็ดนะ เดี๋ยวถ้าหมดฝนเนี่ยเราจะบังคับให้เขาออกดอกออกลูก แล้วเราคอยมาชมกันนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ